และนี่คือเพลง fan song ของพี่เอก Heartrocker กับเพลง Heart Rocker GeniePak สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดียวขอ Channel นะครับเนื่องจากเมื่อวานนะได้มีเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยขึ้นหน้าไทม์ไลน์ของผมอย่างล้นหลามนะฮะแล้วก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงแชร์กันออกไปต่างๆนานานะครับผมก็เลยเข้ามาดูคาดว่าน่าจะเป็นเพลง fan song ของพี่เอก Heartrocker ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็คือ GeniePak เออเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้ไปพร้อมๆกันไป <laughs> ชอบมีหน้าแบบหน้ากากพี่เอกอยู่ในจอกระดุกดิกด้วย You are my เอช อาร์ เค You are my heart rocker ใช่ไหม
ฉันไม่รู้จักเธอมาก่อน ก็แค่เคยเห็นผ่านตา
อืม
เพราะคนพูดถึงเธอทั้งไทม์ไลน์ H R K can I buy มันสงสัยเลยลองไปดู กลายเป็นไม่นอนทั้งคืน แล้วจากนั้นก็หลงไม่รู้ตัว
นั่นแน่นั่นแน่
ติดใจความอารมณ์ในความน่ารักน้ำเสียงใช้แลนพูดเรื่องเธอที่ไรจะใครไม่รู้จะต้องบอกว่าใช่ไม่ตั้งแต่จากวันตกลงว่าแต่งแต่เธอใช่ไหมเลยต้องมาเป็นเพลงอยากรู้ว่าตัวตนเธอมันเป็นยังไงทำให้ทำใจเต้นแรงแบบนี้ชอบแม้ไม่รู้จักเธอดีแค่ได้ยินเสียงเธอทุกวัน Heart rocker
Heart rocker
Heart rocker baby Heart rocker You're my heart rocker baby อะไร อะไรของคุณนะคะ คุยกับใครแล้วเนี่ย
ประโยคคุ้นๆนะ
Yo, listen up. It's a mama take that อยากไปยืนที่ Heartland น่าจะบอกว่าพลิกแฟนขนาดไปกลิ้งดูแมนวันนี้เล่นเกมถ้าพี่ดูก็จะหาว แต่ถ้าพี่ตีเซอร์เมื่อไหร่อามว่าว้าวอยากจะบอกว่ารักมากกสินพี่มันหล่อจัดคิดว่าเป็นตัวเองตลอดเวลาพี่พูดสวยน่ารักเลือกจะตับมัน
สวยน่ารัก
With an attitude ให้พี่รู้ว่าอยากมีแฟนเป็นนัก YouTube ไม่ยอมให้เธอเป็นอย่างนั้น
นัก YouTube
ช่วยมารับรู้ใจกันบ้าง
ไปไป
อยากรู้ว่าตัวตนเธอมันเป็นยังไงทำให้ทำใจเต้นแรงแบบ
ท่อนหูค่อนข้างติดหูนะ
แม้ไม่รู้จักเธอดีแค่ได้ยินเสียงเธอทุกวัน Heart rocker
Heart rocker
baby
Heart rocker
You're my heart rocker อยากรู้ว่าตัวจริงเธอมันเป็นยังไงทำให้ทำใจเต้นแรงแบบนี้ชอบแม้ไม่รู้จักเธอดีแต่จะมีใจให้กันหรือเปล่า
Heart rocker เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Rocker baby
Heart rocker
You're my heart rocker baby
นี่ you my heart rocker baby
แต่งค่ะ
<laughs> เออผมก็สงสัยมาสักพักหนึ่งแล้วนะว่าแต่แบบทำไมแฟนคลับพี่เอกนี่เวลาไปคอมเมนต์ผู้หญิงนะจะชอบเมนต์ว่าแบบแต่งขาแต่งขาอะไรเงี้ยเออซึ่งจากเนื้อเพลงเนี่ยก็มีท่อนหนึ่งนะที่บอกว่าเออเนี่ยไปเม้นใต้คลิปทุกคลิปเลยเนี่ยแต่งขาอะไรประมาณเนี้ย เนื้อหาเพลงก็ค่อนข้างน่ารักมีการเอากิมมิคต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นชื่อสวนสนุกหรือศัพท์ที่เล่นเกมต่างๆเนี่ยนะครับมาแต่งเป็นท่อน verse เออน่ารักดีนะครับก็เลยคิดไปเอ๊ะ พี่เอกจะเขินป่าวะอะไรเงี้ยเออแบบขนาดเราฟังเราจินตนาการว่าเราเป็นพี่เอกเนี่ยเขินมากเลยนะแบบเหมือนมีคนแต่งเพลงจีบอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักน่ารักชอบชอบปรบมือให้ฮะ เราไปดูคอมเมนต์กันสักหน่อยดีกว่าเหมือนเห็นพี่เอกมาเม้นต์แบบๆฟังฟังอยู่สะดุดท่อนแค่อยากได้ยินเสียงเรอทุกวัน เสียงเธอหรือเปล่า <laughs> ต้องกดหยุดแล้วอ่านเนื้อเพลงฮ่าฮ่าขอบคุณครับไพเราะดนตรีน่ารักมากๆออกไป เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนนแบ่งๆกันฟังปั๊มวิวลุยแต่เพลงน่ารักจริงๆนะเออหรือว่าเป็นแฟน fan song นะครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะค่อนข้างอินนะครับแล้วรวมถึงว่าน่าจะเป็นเพลงที่สามารถแบบส่งให้คนที่เราแอบชอบได้ด้วยเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนเพลงจีบอะเออแค่ฟังเราก็เขินเขินตามแล้วนะครับแต่เสียงพี่เอกนี่แบบลอยมาเลยฟังเนื้อเพลงอะฟังในเพลงอะแล้วแบบมีเสียงพี่เอกซ้อนซ้อนในเพลงอีกทีหนึ่งในหัวแบบ ประโยคนี้มาเพื่อว่าเป็นเสียงพี่เอกซ้อนมาอะไรเงี้ยเออน่ารักน่ารักนะครับก็ไปติดตามกันได้ที่ช่อง GeniePak นะฮะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเพลง Heart Rocker นะครับของ GeniePak เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างได้นะฮะถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย Heart Rocker Heart Rocker baby.